สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ต่อจากนี้ ซึ่งผมจะมาเล่น map Steve One Piece นะครับ โอ้โหลดโคตรนานเลยครับ อะไรเนี่ย เย่มาแล้ว ซึ่งผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณซื้อดาบมันเนี่ย แล้วคุณไปตีกับพวกสายโลเกียเนี่ย มันตีเข้านะครับ เพราะว่ามันทำจากหินไคโล ซึ่งถ้าอยากได้สามดาบ อะไรอย่างเนี้ย ผมว่าให้เก็บตังค์ถึง ให้ถึง 150,000 ช่างมันเถอะ แต่ว่าผมจะมารับเพจก่อน ซึ่ง 30 ตัว 25 เบรีคุ้มไหมไม่รู้ คุณค่าอย่างนี้ ค่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆ 10 ไปเรื่อยๆ ฆ่าไปเรื่อยๆเนี่ยครับ พออย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็กดคลิกแล้วจะได้ตังค์เพิ่มนะครับ ซึ่งมีปวดนิ้วกันแน่นอน ผมก็เลยจะแนะนำใช้ auto click เดี๋ยวผมจะทำอีก part หนึ่งเพื่อดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้ครับ ถ้างั้นผมจะบินไปเกาะนู่นนะครับ ผมจะไปหาสมุดฮาคิ แต่ว่า คือการที่จะหาฮาคิได้เนี่ย ต้องหากล่อง นี่เยอะมากเลย ผมเคยได้นะในรหัสเก่า ผมน่าเคยได้ในรหัสเก่า แต่ว่า ผมทำรหัสเก่าหาย มันก็เลย หายไปตลอดกาลเลย ผมก็เลยต้องมาฟาร์มใหม่หมด แต่ ว่าการที่เราจะมาฟาร์มหมดนั้น ซึ่งแบบนี้เป็นไปได้ยากมาก หรือเป็นไปไม่ได้เลย โอ้ผมเจอกล่องทองคำซะด้วยนะ เรามาดูกันสิว่าจะเจออะไร ดีจริงๆเนาะ ไม่เจอสมุด มันไม่มีสมุดอะ คือมันไม่มีสมุดอะครับ มันก็เลยเป็นปัญหาสำหรับพวก โลเกีย ตีกับโลเกีย ก็เท่ากับว่าก็ตีกันไม่เข้านี่แหละครับ ก็เลยต้องหาฮาคิมาช่วยตีด้วยเสริมกำลัง ซึ่งไม่ได้ยินเสียงเดินนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าจะไปฟาร์มเนี่ย ผมว่าเอาเกาะ ของทหารเรือตรงนู้นดีกว่าครับ เพราะว่าฟาร์มไปนานๆแล้วมันจะได้ตังค์เยอะกว่าเดิมครับ เผลอๆเปิด auto click เอาไว้พอกลับมา ปั๊บ โอ้โห เต็มพิกัด โอ้ยอยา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 ไม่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 เอาหน้าไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า แทบไม่น่าเชื่อเลย ผมว่าผมควรเอา คาดับสติดีไหม หน่วย10ร้อยพันหมื่น หน่วย10ร้อยพันหมื่นโอเคน่าจะพอแหละ แต่ว่าขอไปดูตรงนู้นก่อนละกัน ซึ่งการที่เราจะไปฟาร์มตรงนู้นได้เราต้องมีผลโลเกียด้วยถ้าเรามีผลโลเกียมีคนให้ผลโลเกียมาแนะนำเลย ว่าเราก็ใช้ผลโลเกียเนี่ย บินไปก็ได้แต่บางผลที่เป็นผลโลเกียอาจจะบินไม่ได้ก็ได้มั้ง แต่อาจจะสามารถเดินในน้ำได้ ไม่เดินบนน้ำได้ แต่ดันวิ่งไม่ได้นั่นแหละข้อเสีย คือผลน้ำแข็งนั่นเองครับ เห็นตรงนั้นไหมครับนั่นแหละครับเกาะทหารเรือที่ผมบอก ส่วนเกาะตรงนั้นมันลางๆหน่อยนะครับมันเป็นเกาะสุ่มผลซึ่งตังนี่หายากมากมากเลยครับ ซึ่งมันมีคนมาแล้วด้วย ผมว่าถ้าเขามีฮาคิผมว่าผมตาย มั้ง ค่าป้องกันผมก็83ผมว่าน่าจะสู้ได้อยู่ ผมต้องไปหากล่องด้วย มีไหมมีไหมขอให้มีขอให้มีขอให้มี ถ้ามีนี่เย่นะ อ้าว ดูเหมือนว่าจะมีคนมา โอ้ นี่ครับกล่องนี้ โอ้กล่อง ทั้งนั้นเลยครับ ผมนี่ ฟันไม่เข้านะครับเพราะว่ามันเป็นผลแบบผลฟ้านะผลโลเกียเนี่ย ยังไม่พอนะครับได้ค่าป้องกันเนี่ย เยอะขึ้นกว่าเดิม เขียวๆเนี่ยครับเขียวๆเนี่ย นะ โอ้โห กอง ไป โอเคพี่ ตาย โอ้ ตายเลย ฟาร์ม ผมจะมาลองสำรวจบ้างว่ามีอะไรบ้าง แต่แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ เพราะว่าเคยลองมาสำรวจนิดๆหน่อยๆ คือมันแทบไม่มีเลยอะครับ ไม่มีพวกศัตรูอะไรเลยอะ มีแค่ของตกแต่ง แล้วก็ศัตรูแค่ตรงบนนั้น นั่นก็คือเกาะที่ อ๋อ ผมพูดผิดไป เกาะเนี่ย มันเป็นเกาะนูบ แต่ร่างกายมันไม่ใช่นูบนะ โอเคไหม เพราะส่วนใหญ่มีแต่พวกเคลือบฮาคิทั้งนั้นเลย ไม่ดิ มีแค่ตัวใหญ่ๆนะ เคลือบฮาคินะครับ ถือว่าแค่ไปฟาร์มได้ แต่อย่าไปหยามกับไอ้ตัวใหญ่แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันสู้ยาก ด้วยการที่ตัวใหญ่มันสู้ยาก ผมก็เลยคิดว่า ผมน่าจะเอาแค่ตัวเล็กๆก่อน เลือดลูกกระจอกอะ ไม่งั้นผมโดนจัดการเรียบ ตัวนั้นก็คือพวกลูกกระจอกนะครับ ลูกกระจอกก็เต็มไปหมดเลย มั้งนะ แต่อย่าไปย้ำกับตัวใหญ่ นี่ครับตัวใหญ่ โหดมากๆ แต่สู้ลูฟี่ไม่ได้หรอก มั้ง อะไรเนี่ย นักสู้ โอ้ ไม่คุ้ม อีกอันหนึ่ง โอ้ 100 เฮ้ย มันไม่คุ้มเด้ ปาด น่ากลัวจังแท้วะ แซดนูบ ว่าผมไม่เอาอะ ผมไปเกาะต่อไปดีกว่า แต่ว่านะครับ ก็พอกันแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ